ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ PODCAST ของ Beat Your Limit อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ราเนี่ยไม่ได้ทำ PODCAST มาพักใหญ่เลยทีเดียว อี พี นี้ถือว่าเป็น อี พี พิเศษเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญที่มีประสบการณ์ที่คนทั้งบ้านเนี่ยติดเชื้อโคโรนาไวรัสมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ว่าเขามีวิธีการดูแลตัวเองและรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร ก่อนที่จะไปถึงมือหมอ ซึ่งแขกรับเชิญของเราเนี่ยเป็นคนที่ติดเชื้อและมีอาการเบาที่สุดในบ้านค่ะ แล้วก็หายไวมากๆด้วย เพราะว่ามีวิธีการดูแลตัวเองด้วยการกินอาหารที่มาจากพืชเป็นหลัก หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ plant-based diet แล้วก็มีการตากแดดอย่างสม่ำเสมอ อีกทั้งยังมีวินัยในการออกกำลังกายเป็นประจำด้วย ซึ่งต้องบอกเพื่อนๆว่าจุดประสงค์ของ PODCAST ในวันนี้เนี่ยเราไม่ได้จะมาทดแทนคำแนะนำจากแพทย์นะคะ แต่ว่าเราจะให้เพื่อนๆเนี่ยมีวิธีในการดูแลตัวเอง ในขณะที่เรายังไม่ถึงมือหมอ ในแบบฉบับที่เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถนำไปปฏิบัติเองได้ที่บ้านเช่นเดียวกันค่ะ ก็ขอต้อนรับแขกของเรานะคะ สวัสดีค่ะ คุณลิซ่า
สวัสดีค่ะ ยาดา แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Beat Your Limit ด้วยนะคะ
ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่วันนี้มาร่วมพูดใน PODCAST ของเรา ก็คือว่ายาดาอยากจะสอบถามคุณลิซ่าว่าอยากให้เล่าถึงประสบการณ์ที่ว่าเราเนี่ยติดโควิดได้อย่างไร ใครเป็นคนแรกที่ติดโควิดในบ้านค่ะ
เริ่มตั้งแต่วันจันทร์นะคะ วันจันทร์คือคุณพ่อติดคนแรกนะคะ ติดจากพนักงานที่ทำงาน อาการเนี่ยมันเหมือนเป็นหวัด ซึ่งเขาก็ไม่คิดว่าเขาเป็นโควิด เขาคิดว่าเขาเป็นหวัด เพราะช่วงนั้นน่ะฝนตกด้วย ทีนี้
อืม
ต้องยอมรับเลยว่ามีความหละหลวมมากที่บ้านก็ยังคงกินข้าวด้วยกัน ใส่แมสเนี่ยแหละ แต่ว่าตอนทานอาหาร ตอนนอนเนี่ย คุณพ่อก็ยังนอนห้องเดียวคุณแม่อะไรเงี้ย ไม่ได้มีการแยก ก็เพาะเชื้อมาเรื่อยๆ จนถึงวันแม่ที่ทุกคนมารวมตัวกัน มาสวัสดีวันแม่ เท่านั้นแหละค่ะ โป๊ะเชะเลยก็คือเชื้อได้แพร่กระจายให้ทุกคนจริงๆที่ที่มารวมตัวกันที่บ้าน ภายในไม่กี่วันติดครบหมดเลยค่ะทุกคน อืม ค่ะ
อืม พอได้ฟังมาแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆก็อาจจะตกใจว่าเฮ้ยการที่คนคนนึงติดโควิดได้เนี่ยสามารถแพร่กระจายไปได้ทั้งบ้านเลยเหรอ แต่ว่าเราไม่ได้จะมาทำให้เพื่อนๆวิตกกังวลนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณลิซ่าตอนนี้ก็ติดโควิดอยู่ แต่ว่าฟังเสียงแล้วดูสดใสมากเลย คือคุณลิซ่ากำลังจะหายแล้วเหรอคะ
กำลังจะหายแล้วค่ะ แล้วก็อยากบอกทุกๆคนว่าโรคนี้หายได้ค่ะ แต่ต้องตั้งสติใจเย็นๆนะคะ ต้องสูดหายใจลึกๆค่ะ เมื่อรู้ว่าคนในบ้านติดโควิด แน่นอนแหละเราอยู่หลังคาเดียวกัน under the same roof เรามีสิทธิ์ติดโควิดด้วยกันแน่นอน
อืม
อืม ขออนุญาตเล่าย้อนกลับไปนะคะ พอรู้ว่าคุณพ่อติด คุณแม่ติดคนที่สอง คุณแม่อาการหนัก ทีเนี้ยตอนนั้นเรา เราเองอะ เราเตรียมใจไว้แล้วแหละว่าเราต้องติด แต่ว่าด้วยความที่มีกำลังและมีพลังมากที่สุด
อืม
ก็เลยคิดว่า เราเนี่ยแหละต้องเป็นคนช่วยพ่อแม่เรา
อืม
อืม เราเนี่ยแหละที่จะต้องเป็นคนหาอยู่หายารักษาพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อันนี้ดีมากเลยค่ะ ถือว่าเป็นวิธีการรับมือกับสถานการณ์ที่มีสติมากเลย เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้ความเครียดครอบงำเนี่ย มันจะไปกดการทำงานของสมองส่วน prefrontal cortex ซึ่งส่วนนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการคิดวิเคราะห์ แล้วก็ยับยั้งชั่งใจ คือเวลาที่เราเครียดมากๆเนี่ยค่ะ มันจะทำให้สมองอีกส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับความวิตกกังวล แล้วก็ความกลัวเนี่ยมันทำงานเด่นขึ้นมา นั่นก็คือสมองส่วนอะมิกดาลา ดังนั้นเวลาที่เรายิ่งเครียดเนี่ยสมองส่วนขี้กลัวเนี้ยก็จะยิ่งทำงานเพิ่มมากขึ้น และเมื่อเราใช้สมองส่วนไหนมากขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย สมองส่วนนั้นก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นค่ะ ทำให้เวลาที่เราตกอยู่ในความเครียดเรื้อรังเนี่ย เราจะกลายเป็นคนที่คิดวิเคราะห์อะไรได้น้อยลงไปเรื่อยๆ แถมยังยับยั้งชั่งใจได้ไม่เก่งเหมือนเมื่อก่อนด้วยค่ะ แม้แต่ความจำเนี่ยก็จะแย่ลงด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้คุณลิซ่าเนี่ยดูมีมุมมองต่อความเครียดที่ไม่เป็นผลเสียกับร่างกายนะคะ เพราะว่าคุณลิซ่าไม่ได้มองความเครียดว่ามันเป็นสิ่งที่คุกคาม ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองความเครียดว่ามันเป็นสิ่งที่คุกคามเนี่ย มันจะส่งผลกระทบให้ภูมิต้านทานของเราแก่ไวค่ะ แล้วมันจะทำให้ภูมิต้านทานเนี่ยทำงานไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ ดังนั้นมุมมองที่เรามีต่อความเครียดเนี่ยจึงส่งผลกระทบกับไม่ใช่แค่สมองนะคะ คือมันส่งผลกระทบไปถึงการทำงานของภูมิต้านทาน แล้วก็กลไกการรักษาบาดแผลด้วย ก็คือว่าคนที่เครียดเนี่ยแผลก็จะหายช้ากว่านั่นเองค่ะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยนอกจากคนที่บ้านติดโควิดแล้วเนี่ยคุณลิซ่าเองก็ติดโควิดด้วยเหมือนกัน เห็นว่าคุณลิซ่าเนี่ยได้มีวิธีการใช้การสุมยาในแบบฉบับของแพทย์แผนไทยให้กับทั้งตัวเองแล้วก็คนที่บ้านด้วย เล่าตรงนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
พอ เอ่อ รู้ว่าทางบ้านติดเนี่ย ก็ได้มีการซื้อหาสมุนไพรในออนไลน์เนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดหรืออะไรในสูตรที่ยาดาแชร์ในออนไลน์เนี่ยนะคะ มีการทำต้มแล้วก็สูดดมแยกกันคนละหม้อเลย อย่างน้อยเป็นการป้องกันระยะเริ่มต้นในสิ่งที่เราทำได้อะเนาะ
อืม
ณ ตอนนั้นก่อนถึงมือแพทย์อะค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นวิธีการดูแลตัวเองแบบฉบับแพทย์แผนไทยเลย เพราะว่าเราติดโควิดกันนะคะ มันมีสองกรณีคือทางเดินหายใจกับทางเดินอาหาร ทีนี้ในกรณีนี้คือเราป้องกันในเรื่องของทางเดินหายใจ เพราะว่าทางเดินอาหารเนี่ยเราพอจะมีกรดในกระเพาะอาหารช่วยเหลืออยู่ ดังนั้นก็คือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยเริ่มติดโควิดแล้วมีการสุมยาเอาไว้ก่อนเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆ คุณลิซ่าเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าหลังจากสุมยาแล้วรู้สึกว่าอาการมันดีขึ้นไหม ทางเดินหายใจมันโล่งขึ้นหรือเปล่า
มันโล่งขึ้น มันรู้สึกมันเย็นๆแสบๆตรงจมูกอะเนาะ ต้องบอกก่อนว่า เอ่อ จมูกเนี่ยจะเริ่มไม่ได้กลิ่นแล้ว ก็ไม่ต้องตกใจ ก็ดมมันเข้าไป มันจะรู้สึกเย็นๆร้อนๆที่ปลายจมูก ทำยังไงก็ได้ให้ไอน้ำมันเข้าไปให้ได้ลึกที่สุดอะนะคะ แล้วก็ปล่อยออกมา อันนี้คือเทคนิคส่วนตัวนะที่ทำ แล้วมันก็จะรู้สึกโล่งขึ้น พอมันโล่งขึ้นอะ มันอาจจะมีน้ำมูกมีอะไรออกมา เราก็สั่งตามปกติ ไม่ ไม่อย่าซืดเข้าไปในคออะค่ะ
อืม
สั่งออกมาตามปกติ
อืมค่ะนี่ดีมากๆเลยค่ะถือว่าเป็นวิธีการป้องกันเบื้องต้นไม่ให้โควิดลงปอดคือสูตรการสุมยาเนี่ยสามารถตามดูได้จากบทความของอาจารย์คมสันทินกรณอยุธยาซึ่งเป็นอาจารย์แพทย์แผนไทยในสายราชกุลแพทย์ทินกรนะคะคือในบทความเนี่ยอาจารย์บอกว่าตัวยาเนี่ยจะมีเง่าขิงเง่าข่าเง่าตะไคร้เง่ากระชายใบมะกรูดฉีกขยำลูกมะกรูดใบกระเพราใบโหระพาก็คือไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่างนี้ครบก็ได้นะคะมีแค่สามสิ่งก็เพียงพอแล้วค่ะแล้วก็ใช้หอมหัวแดงเนี่ยสองส่วนมะนาวก็บีบลงไปเสร็จแล้วก็โยนเปลือกลงไปด้วยค่ะทีนี้ตัวยาทั้งหมดเนี้ยก็นำมาตำหยาบๆหรือถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลาตำเนี่ยก็เอาอะไรทุบๆหรือว่าหั่นก็ได้ค่ะคือที่เราทำแบบนี้เพราะว่าเราต้องการให้น้ำมันหอมระเหยจากสมุนไพรเนี่ยมันออกมาทีนี้พอได้ทุกอย่างมารวมกันแล้วปุ๊บเราก็ขยำขยำขยำถ้าเกิดว่าใครมีพิมเสนแล้วก็เกลือแกงเนี่ยก็ใส่ลงไปด้วยก็ได้นะคะแล้วจากนั้นเนี่ยก็เอาน้ำที่ต้มจนเดือดเนี่ยมาราดลงไปบนตัวยาที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะแล้วทีเนี้ยเราก็หาผ้ามาคลุมคือคลุมโปงแล้วก็ก้มลงไปสูดไอระเหยของตัวยาเข้าไปทางโพรงจมูกเลยค่ะคือเราต้องหายใจลึกๆนะคะแบบติดกันถ้าเกิดว่าเราเหนื่อยเนี่ยก็หายใจเบาๆก็ได้ค่ะทีเนี้ยสักพักนึงเนี่ยน้ำมูกน้ำตาน้ำเสลดเนี่ยมันก็จะไหลออกมาให้เราไปสั่งออกนะคะทำแบบเนี้ยเช้าเย็นกำลังดีค่ะแต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันร้อนเกินไปเนี่ยก็ให้หยุดทำนะคะเดี๋ยวคลิปวิธีการสุมยายาดาจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะเพื่อนๆจะได้มีวิธีการดูแลตัวเองกันค่ะทีนี้กลับมาหลังจากที่คุณลิซ่าติดโควิดแล้วเนี่ยก็เห็นว่ามีอาการไข้ขึ้นแล้วทีนี้มีวิธีการรับมือกับอาการเหล่านี้ยังไงบ้างคะ
ได้มีการปรึกษาแพทย์แผนไทยนะคะ ได้ใช้ยากระทุ้งพิษ แล้วก็ยาลดไข้นะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีฟ้าทะลายโจรด้วยค่ะ
อืม
เพื่อเป็นการรักษาอาการเบื้องต้นของตัวเอง เช่นไข้ขึ้น ต้องทำให้ร่างกายเราเย็นนะคะ โดยการ
อืม
เอ่อ สระผม แต่ไม่ได้ ไม่ได้สระแบบเข้าไปใน shower แล้วสระนะ มัน มันอาบน้ำไม่ได้เลยบอกจริงๆ คือเอาหัวจุ่มลงไปในน้ำอะค่ะ เหมือนมีกะละมัง มีแบบ มีอ่างเล็กๆอะ แล้วเอา เอาศีรษะจุ่มลงไป ให้ศีรษะมันเปียก รู้สึกว่าชื้นๆ แล้วก็เอาไดร์เป่าด้วยพัดลมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็รู้สึกดีขึ้น
รู้สึกเย็นศีรษะ รู้สึกว่าไข้ไม่ขึ้นหัว อ่าแล้วก็เช็ดตัวค่ะ
อืม
เช็ดตัวทุกๆสามชั่วโมง ก็ตื่นขึ้นมาเช็ดตัว
อืมอันนี้ก็เป็นวิธีลดไข้เบื้องต้นที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถทำเองที่บ้านได้นะคะเพราะว่าเวลาที่เราติดเชื้อโคโรนาไวรัสแล้วเนี่ยคือภูมิต้านทานของเราจะตอบสนองด้วยการหลั่งไอ้เจ้าสารไซโตไคน์ออกมาซึ่งมันจะทำให้เราไข้ขึ้นค่ะจริงๆแล้วมันก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ทำให้เรารู้ว่าทหารของเราเนี่ยกำลังสู้รบอยู่นะการไข้ขึ้นเนี่ยจึงถือว่าเป็นธรรมชาติของการติดเชื้อแต่ว่าทีเนี้ยถ้าเกิดเราปล่อยให้ร่างกายของเราเนี่ยมันร้อนขึ้นไปเรื่อยๆจนมันคุมไม่ได้อะค่ะมันสามารถทำให้เด็กเนี่ยชักได้เลยนะคะเพราะว่าอุณหภูมิที่สูงมากๆเนี่ยเอนไซม์ก็จะเสียสภาพคือมันไม่สามารถทำงานได้ต่อไปเพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะเด็กเนี่ยจะระบายความร้อนไม่เก่งเท่าผู้ใหญ่เนื่องจากว่ามีพื้นที่ผิวน้อยกว่าคือผิวของเราเนี่ยมันมีรูขุมขนสำหรับเอาไว้ระบายความร้อนค่ะดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องพยายามคุมความร้อนไม่ให้ไข้เนี่ยมันขึ้นสูงมากเกินไปทีนี้คุณลิซ่ามีการใช้ยาก็คือฟ้าทลายโจรซึ่งเป็นยารสขม รสขมในความรู้ของแพทย์แผนไทยเนี่ยช่วยในการลดความร้อนในร่างกายลงค่ะ แล้วก็ยังมีวิธีการใช้น้ำมาล้างหัว ซึ่งมันก็เหมือนกับการเอาน้ำไปดับไฟ อันนี้มันช่วยได้จริงๆค่ะ แล้วก็ยาดามีอีกวิธีหนึ่งที่แนะนำให้เพื่อนๆสามารถนำไปทำได้ที่บ้านนะคะ ก็คือการเอาเจลเย็นเนี้ยมาประคบรอบคอแล้วก็บริเวณแถวๆไหปลาร้าค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจส่วนต้นก็คือแถวๆด้านบนเนี้ยค่ะ ต่อมทอนซิลด้านบนทั้งสี่ประเภทที่เขาเรียกกันว่า Waldeyer's ring เนี่ยมันจะร้อนมาก แล้วก็ต่อมน้ำเหลืองที่คอที่เรียกว่า deep cervical lymph node เนี่ยมันก็จะพากันร้อนตามไปหมดเลยค่ะ ก็เพราะว่ามันอักเสบจากการติดเชื้อนั่นเอง ทีเนี้ยไอ้กลไกการอักเสบเนี่ยมันจะทำให้หลอดเลือดของเราเนี้ยขยาย แล้วน้ำในหลอดเลือดอะค่ะ มันจะซึมออกมานอกหลอดเลือดเพิ่มมากขึ้น ทีเนี้ยมันจะทำให้น้ำเหลืองเนี่ยมันเยอะกว่าปกติ แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่าน้ำเหลืองเนี่ยมันพยายามจะระบายลงมาจากหน้าเพื่อกลับเข้าไปที่บริเวณหัวใจแถวแถวแอ่งไหปลาร้าที่เขาเรียกกันว่า venous angles ไม่ทันเนี่ยค่ะ มันจะทำให้หัวของเราร้อนค่ะ ดังนั้นการประคบเจลเย็นรอบคอเนี่ยมันก็จะช่วยลดความร้อนได้อีกแรงหนึ่งด้วยค่ะ และทีนี้นอกจากการล้างหัว การทานยาสมุนไพรเนี่ยเห็นปกติคุณลิซ่าก็ออกกำลังกายเป็นประจำด้วยใช่ไหมคะ
ต้องบอกก่อนว่าเป็นคนชอบออกกำลังกายมาก แต่ว่าเป็นการออกกำลังกายที่ไม่แฮกนะคะ จะเน้นเป็นการออกกำลังกายในการเหยียดยืด
อืม
เช่นโยคะ พิลาทิส
อืม
ประมาณนี้ แล้วก็เดินตอนเย็น เดินในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ เน้นความสม่ำเสมอค่ะ แล้วก็ทำให้ร่างกายรู้สึกโอเคแค่นี้แหละ ที่ฉันต้องการอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ฝืนร่างกายเขามากอะค่ะ
อืมดีมากๆเลยค่ะ การออกกำลังกายสม่ำเสมอเป็นประจำ แล้วก็ไม่ออกกำลังกายหนักมากจนเกินไปเนี่ย เป็นการกระตุ้นการทำงานของภูมิต้านทานเพชฌฆาตตัวหนึ่งที่ชื่อว่า เอ็น เค Cell ค่ะ หรือว่า Natural Killer Cell คือภูมิต้านทานตัวเนี้ย ถ้ามันไปพบเซลล์ไหนที่ติดเชื้อแล้วนะคะ มันจะสั่งให้เซลล์นั้นฆ่าตัวตายเลย เชื้อก็จะได้เพิ่มจำนวนต่อไม่ได้ แต่ทีเนี้ยถ้าเราออกกำลังกายหนักมากเกินไปจนอักเสบเนี่ย กลายเป็นว่ามันจะทำให้เพิ่มโอกาสในการติดเชื้อมากขึ้นได้ สองถึงหก เท่าเลยทีเดียว และถ้าเราอักเสบมากๆ ข้อเท้าบาดเจ็บเนี่ย มันก็จะยิ่งมีน้ำเหลืองเสียสะสม ของเสียก็จะกองอยู่ไม่สามารถระบายได้ทันนะคะ กลายเป็นว่าพอออกกำลังกายหนักมากเกินไปเนี่ย กลับทำให้ภูมิต้านทานตกด้วย เพราะว่าเวลาที่ร่างกายเครียดจากการออกกำลังกายเนี่ยนะคะ มันก็จะหลั่งฮอร์โมนเครียดคอร์ติซอลออกมา ซึ่งคอร์ติซอลเนี่ยมันเป็นสเตียรอยด์ชนิดนึงค่ะ อะไรที่เป็นพวกสเตียรอยด์เนี่ยมันจะกดภูมิคุ้มกันของเราด้วยค่ะ ก็ทำให้ภูมิต้านทานของเราเนี่ยมันลดประสิทธิภาพลงไปได้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งยาดาทราบมาว่าคุณลิซ่าเนี่ยก็ทำ fasting ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ fasting ด้วยทำมา สองสาม ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่เกินไหมอะ ตั้งแต่น่าจะเกินนะ
อืม
สองสาม ปีแล้วค่ะ
ค่ะ ก็คือถ้าเพื่อนๆทำ fasting อยู่เนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงลักษณะของภูมิต้านทานบางตัวค่ะ มันคือตัวหนึ่งที่มันเกี่ยวข้องกับการรักษาบาดแผลได้เร็ว เพราะว่าคุณลิซ่าเนี่ยฟื้นตัวไวมาก ซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่เหมือนเป็นตัวไกล่เกลี่ย ไอตัวไกล่เกลี่ยเนี่ยคือ regulatory T cell ประมาณว่าถ้าภูมิต้านทานมันต่อสู้กันมากไปตัวนี้มันจะเข้ามาไกล่เกลี่ย แล้วก็แบบว่าเฮ้ยอย่าทำงานโอเวอร์เกินไปนะ เดี๋ยวร่างกายจะอักเสบเกิน เมื่อไอ้เจ้าตัวนี้ทำงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ มันจะทำให้การรักษาบาดแผลมันไวขึ้นด้วย ซึ่งถ้าเราย้อนคิดกลับไปว่าเราไปอยู่ในยุคที่เรายังไม่มีตู้เย็นไม่มีไมโครเวฟเนี่ย เราก็คงไม่ได้กินอาหารบ่อยมื้อ เราก็คงกว่าจะได้กินอาหารมื้อนึงก็ต้องลุ้นว่าเฮ้ยจะมีผลผลิตเมื่อไหร่ จะออกไปได้อาหารกลับมากินที่บ้านเมื่อไหร่เนี่ย ในจังหวะที่เราเนี่ยมีอดบ้างกินบ้างอดบ้างกินบ้างเนี่ย ร่างกายควรจะต้องรักษาบาดแผลให้ไว ไม่ใช่ว่าวันนี้โดนแบบกิ่งไม้เกี่ยวแล้วก็เน่าไปเรื่อยๆ วันต่อมาก็หาอาหารไม่ได้ เราก็จะสูญพันธุ์ไปทันที ดังนั้นพอเราทำ fasting เนี่ย ปรากฏการณ์ในเกี่ยวกับเรื่องของภูมิต้านทานมันจะเปลี่ยนแปลงค่ะ ภูมิต้านทานบางตัวจะทำงานดีขึ้น การรักษาบาดแผล wound healing บางอย่างมันก็จะดีขึ้น ก็เลยทำให้คุณลิซ่าเนี่ยดูว่าฟื้นตัวได้ไว อีกอย่างหนึ่งที่เป็น keyword สำคัญที่อยากจะให้คุณลิซ่าเล่าให้ฟังก็คือว่าช่วงหลังมาเนี้ยค่ะ คุณลิซ่าเปลี่ยนอาหารมาทานแบบ plant based อันนี้ช่วยแชร์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ความจริงอะ plant based เนี่ยมันเป็นเทรนด์เนาะที่มันกำลังมาเลยแหละ ตอนแรกๆอะเริ่มกินเพราะว่าเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มกินนานๆทีจะกิน แต่พอประมาณต้นปีนี้อะค่ะ มีอาการปวดท้องแล้วเราไปตรวจ ปรากฏว่ามีซีสต์ที่มดลูกนะคะ
อืม อืม
ก็คือปรึกษาคุณหมอหลายท่านค่ะ แล้วมีคือส่วนตัวเนี่ยยังไม่อยากผ่าตัด เพราะมันก็รู้สึกว่าเรายังอยู่กับมันได้นะอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยปรึกษาคุณหมอท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าคุณลองเลิกทานไก่กับไข่ดูสิ ดูซิว่าร่างกายของคุณดีไหม ดูซิว่าไอซีสต์ตัวนี้มันเล็กลงไหม ปรากฏว่ามันเล็กลง เราก็เลยเฮ้ย
อืม
มหัศจรรย์จังเลย ทีนี้ท่านบอกว่าถ้าอยากได้ผลอื่นๆดีขึ้น ลองหยุดทานเนื้อสัตว์ดูไหม เราก็เลยค่อยๆถอยหลังมาโดยการ ตอนนี้ไก่กับไข่นี่แบบ โอ้โห แทบไม่ได้แตะเลยนะคะยาดา แต่ว่าเนื้อแดงเนี่ย
อืม
นานๆทีก็คือแบบว่ามาครอบครัวมาชาบงชาบูกันถึงจะกิน แต่ไม่เคยแบบเลือกเป็น option ในมื้ออาหารเลย ส่วนใหญ่นี่ก็คือจะเป็นปลา
อืม
แล้วก็พยายามทานวีแกนเป็นกฎของตัวเอง
อืม
แบบแฟนพาไปทานอะไรอย่างเงี้ย เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่ามันมีร้านวีแกนอร่อยๆในเมืองเยอะมาก สมัยนี้มันก็ดูฝรั่ง ดูแบบเฮ้ยอร่อย ดูมีซูชิ เอ้ยมี option ไม่น่าเบื่อเลย
อืม
มีชัยทงชัยที แล้วมันมันก็มีประโยชน์โดยที่เรา
อืม
เราไม่ได้รู้ตัวเลยว่ามันจะแบบมีประโยชน์มหาศาลขนาดนี้ตอนวันที่เราป่วยอะ ว่าเราดึงตรงนี้มาใช้ได้อะเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าร่างกายเราอักเสบน้อยกว่าคนในครอบครัว
อืม
อืมอยากจะแชร์ตรงนี้
อืม อืมจริงๆแล้วคุณลิซ่าก็ไม่ใช่คนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ทานอาหาร plant based เนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะ งานวิจัยจาก บี เอ็ม เจ Nutrition Prevention and Health เนี่ย เขาได้ทำการวิจัยกับบุคลากรทางการแพทย์ทั้ง หก ประเทศเลย ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส อิตาลี สเปน เยอรมัน อังกฤษ แล้วก็อเมริกา กับคนที่เขาคัดเลือกแล้วว่าใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิดจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย สอง พันแปดร้อยแปดสิบสี่ คน เขาก็สัมภาษณ์ดูว่าบุคลากรเหล่านี้รับประทานอาหารแบบไหนเป็นหลัก แล้วเขาก็ค้นพบว่าบุคลากรที่รับประทานอาหารจากพืชเป็นหลัก หรือว่า plant based เนี่ยมีอาการรุนแรงน้อยที่สุด ก็คือว่ามันก็ตรงกันเลยอะค่ะ พอเราทานอาหารที่มาจากพืชเนี่ย ปรากฏว่าความรุนแรงของโรคมันน้อยกว่า การฟื้นตัวมันก็ไวกว่า หายได้ไวกว่า เพราะว่าเวลาที่ภูมิต้านทานของเราต่อสู้กับเชื้อไวรัสเนี่ยค่ะ มันจะเกิดอนุมูลอิสระเยอะมาก ซึ่งยาดาชอบเรียกว่าสนิมค่ะ แต่จริงๆแล้วไอ้สนิมอันเนี้ยมันคืออนุมูลอิสระที่ภูมิต้านทานเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อเอาไว้ฆ่าไวรัส แต่ปรากฏว่าถ้ามันมีมากเกินไปเนี่ย มันสามารถไปทำลายเนื้อปอดของเราได้ด้วย ถ้าเกิดว่าไวรัสมันลงไปในปอดแล้วนะคะ ทีนี้พอเรามีอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระจากพืชผักผลไม้เข้ามาเนี่ย มันก็จะทำให้กลไกความเสียหายตรงเนี้ยมันเบาลงไปเลย เราก็จะได้รับวิตามินซีในทุกๆมื้อที่เราทานอาหาร แล้ววิตามินซีเนี้ยค่ะ เป็นอะไรที่ภูมิต้านทานเนี่ยจะดูดเข้าไปไว้ในตัว เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองโดนสนิมอันนั้นน่ะฆ่าตัวตาย เพราะว่าวิตามินซีเนี่ยก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ต้านความเสียหายชนิดหนึ่งเหมือนกัน แล้วทีนี้ปรากฏว่าคุณลิซ่าเนี่ยก็มีการทานตรีผลาด้วย ซึ่งตรีผลาเนี่ยเป็นสมุนไพรที่มันมีส่วนผสมของสมุนไพรสามอย่าง ก็คือสมอไทยสมอพิเภกมะขามป้อม ซึ่งไอ้เจ้ามะขามป้อมเนี่ยค่ะ มันมีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง ยี่สิบ เท่า แล้วตำรับนี้ก็เป็นตำรับที่เกี่ยวข้องกับการเป็นโรคทางไข้หวัด เขาเรียกว่าโรคทางเสมหะค่ะ เป็นอาการทางน้ำ คือเวลาติดไวรัสเนี่ยมันจะเข้าอาการทางเสมหะสมุฏฐาน คือเป็นอาการทางน้ำ แล้วพอทั้งทานอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงๆ ทานสมุนไพรที่มีวิตามินซีสูงมากเนี่ย มันก็เลยทำให้คุณลิซ่าเนี่ยอาการเบาลง ซึ่งเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์แล้วเห็นได้ชัดเจน เห็นคุณลิซ่าเล่าให้ฟังว่าเข้าไปใน hospital แค่ไม่กี่วันก็คือไข้มันก็ลง แล้วที่น่าตกใจมากเลยค่ะ คือยาดาทราบมาว่าคนติดโควิดเนี่ย เขาจะไม่สามารถกลั้นหายใจได้ ปรากฏว่าคุณลิซ่าไม่เป็นแบบนั้นเลย อันนี้แชร์ให้ฟังได้ไหมคะว่าหายไวขนาดไหน เข้าไปกี่วันเนี่ย แล้วอาการมันดีขึ้นนะคะ
คือเหมือนรู้ตัวเลยนะว่ามันจะอยู่กับเราไม่นาน เลยเอาเสื่อโยคะมาด้วย คือหอบหนังสือและเสื่อโยคะมาด้วย พอคิดว่าฉันจะต้องยืดเส้นยืดสายอยู่ในห้องนี้เนี่ยแหละ
อืม
แล้วก็ลองหายใจดู
อืม
คือโยคะเนี่ยบอกก่อนนะคะว่าไม่ได้ทำ โอ้โห หักโหมอะไรเหมือนปกติที่ ที่เล่นน่ะนะคะ คือเน้นเป็นการยืดเหยียด เพราะเราอยู่ในห้องแคบๆอะเนาะ แล้วก็ได้ฝึกลมหายใจตัวเอง
อืม
ระหว่างที่อยู่ที่นี่ฟัง Sound Healing ประคบเย็นโยคะนะคะ ก็หายใจได้สะดวกค่ะ
อืม
ตอนนี้กลิ่นกลับมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ผ่านไปประมาณ เจ็ด วัน อืม
อืมแล้วก็อยากให้ลง detail เรื่องอาหารนิดนึงค่ะคุณลิซ่า เพราะว่าคุณลิซ่าเล่าให้ยาดาฟังว่าปกติแล้วเป็นคนไม่ทานของทอดด้วย ซึ่งตั้งแต่ไหนแต่ไรก่อนจะมาเป็น plant based เนี่ย ก็ไม่ทานของทอดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ เป็นคนไม่ชอบอยู่แล้ว ไม่ได้ลดความอ้วนหรือใดๆเลย แค่มันไม่ถูกปากก็เลยโชคดีมั้งคะ
อืมก็คืออาหารค่อนข้างคลีนค่ะ
อืม
ก็เลยทำให้เราได้รู้ว่าการดูแลตัวเองที่เป็นเหมือนต้นทุนชีวิตเนี่ย มันทำให้พอเราไปเข้าสู่สถานการณ์จริงก็คือการติดโควิดเนี่ย เราเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยว่าอาการมันเบา มันเหมือนกับมันไม่ได้รุนแรงอะค่ะ แล้วมันทำให้เรารู้เลยว่าเนี่ยเรากำลังจะเป็นหนึ่งคนที่ต่อให้ติดเราก็สามารถหายได้ แล้วนอกจากการที่เป็นคนออกกำลังกายสม่ำเสมอ ก็คือออกกำลังกายแบบปานกลาง ทาน plant based ทำ fasting ไม่ทานของทอดแล้วเนี่ย ยังมีวิธีดูแลตัวเองแบบไหนอีกบ้างไหมคะ
ความจริงก็ไม่ได้ strict มากนะคะ หมายถึงว่ายังใช้ชีวิตสนุกเหมือนคนธรรมดาเนี่ยแหละ แต่พยายามจัดนาฬิกาชีวิตให้ตัวเอง คือนอนเป็นเวลา ตื่นเป็นเวลา ตากแดดเป็นเวลา คือตื่นมาตอนเช้าอ่ะ จะตากแดดก่อนเลย ให้ร่างกายรู้สึกได้รับวิตามินดี กินอาหารที่มีประโยชน์สม่ำเสมอนะคะ แต่ว่าอย่างอะไรที่มันสนุกสนุก เช่นของหวานอย่างเงี้ย เราก็ไม่ปฏิเสธนะ เราก็กิน
อืม
หรือแอลกอฮอล์เนี่ย ก่อนมีโควิดอะเนาะ เราก็จะทานแอลกอฮอล์บ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องรู้ตัวเองอะ แล้วก็สมมติคืนก่อนเรากินแอลกอฮอล์เข้าไป อีกวันนึงร่างกายเราร้อนเนี่ย เราก็จะมีวิธีแบบว่าเราจะมีสมุนไพรเตรียมไว้แล้วว่าเราจะทานอะไรเพื่อดับร้อนทำให้ร่างกายเราเย็นลงได้ มันก็จะมีตัวเด็ดๆหลายตัวที่มีติดตู้เย็นอยู่เหมือนกัน นอกจากนี้ชีวิตปกติก็คือทำงานเป็น marketing ซึ่งมันก็จะมีความเครียด
อืม
สะสม ก็จะมีเบากาย อ่า แล้วก็มีตัวรางจืด รางจืดจะกินตอนแบบรู้สึกร่างกายร้อน เหมือนจะเป็นคงเป็นไข้ปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย ก็จะกินเข้าไปจิบๆกับน้ำอะไรอย่างเงี้ย กินให้ชื่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตอนที่เป็นโควิดอ่ะ อีกตัวหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือตัวขมิ้นชันกับน้ำมันมะพร้าวอะค่ะ ที่มันผสมกับน้ำมันมะพร้าวอะค่ะ เป็นแคปซูล คือกินเข้าไปเพื่อให้กันไม่ให้เกิดพังผืดในปอดนะ อันนี้ก็เป็นสมุนไพรที่แบบว่าเป็นสมุนไพรไทยด้วยแหละ ที่คิดว่ามีประโยชน์ค่ะ
ค่ะ ไอ้เจ้าสารเคอร์คูมินที่อยู่ในขมิ้นชันนะคะ อันเนี้ยยาดาก็มีพูดไปในไลฟ์แล้วก็ในคลิปของยาดาเหมือนกัน เพราะว่าไอ้เจ้าขมิ้นชันเนี่ยเราจะรู้ว่ามันมีรสฝาดในการแพทย์แผนไทยก็คือว่าช่วยในการสมานแผล เนื่องจากว่าไอ้เจ้าสารเคอร์คูมินในขมิ้นชันเนี่ยมันจะไปกระตุ้นการแบ่งตัวของภูมิต้านทานตัวไกล่เกลี่ย ไอ้ตัวไกล่เกลี่ยเนี่ยคือ regulatory T cell ไอ้ตัวเนี้ยค่ะ มันจะเป็นตัวที่หนึ่งเลยก็คือว่าช่วยในการสมานแผลได้ดีกว่า ก็เข้ากับที่แพทย์แผนไทยบอกเลยว่ารสฝาดช่วยในการสมานแผล แล้วมันยังไปลดการแสดงออกของโมเลกุลยึดเกาะ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากเลย คือเวลาที่ปอดของเราเนี่ยโดนโคโรนาไวรัสรุกรานแล้วเนี่ย มันจะส่งสัญญาณออกไปเรียกภูมิต้านทานตัวอื่นเข้ามาเพิ่มในบริเวณนี้ คือประมาณว่ามาช่วยเหลือกันหน่อยบริเวณนี้เนี่ยมีโคโรนาไวรัสเยอะมากเลยนะ มาสู้กันหน่อย มาสู้กันหน่อย ทีเนี้ยทุกครั้งที่ส่งสัญญาณออกไป แล้วต้องเรียกภูมิต้านทานตัวอื่นกลับเข้ามาเนี้ยมันจะเกิดโมเลกุลยึดเกาะที่บริเวณหลอดเลือดซึ่งปกติเลือดของเราเนี่ยมันไหลด้วยความแรงแรงดันที่สูงมากอะค่ะภูมิต้านทานที่อยู่ในเลือดเนี่ยมันก็จะวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปทีเนี้ยมันจะทำยังไงดีให้มันเข้ามาในปอดได้มันก็ต้องมีโมเลกุลยึดเกาะโมเลกุลยึดเกาะเนี่ยมันก็เลยจะเพิ่มมากขึ้นบริเวณที่เสียหายบริเวณปอดถุงลมตรงนั้นนะคะทำให้ภูมิต้านทานตัวหนึ่งอะมันบุกเข้ามามากขึ้นซึ่งไอ้ตัวเนี้ยเรียกว่า neutrophil มันเป็นตัวกินแต่ตัวเนี้ยถ้าบุกเข้ามาในปอดมากขึ้นมากขึ้นเมื่อไหร่อะค่ะมีสิทธิ์จะเกิดลิ่มเลือดในปอดได้แล้วมีสิทธิ์ที่ถุงลมตรงนั้นน่ะปอดตรงนั้นน่ะจะเสียหายหนักกว่าเดิมทีเนี้ยไอ้เจ้าเคอร์คูมินในขมิ้นชันเนี่ยมันเป็นตัวที่ป้องกันอย่างหนึ่งก็คือว่าป้องกันไม่ให้เกิดผังผืดในปอดป้องกันไม่ให้เกิดความรุนแรงของการต่อสู้กันของภูมิต้านทานในปอดก็เป็นอันนึงที่เอาไว้ป้องกันนะคะตัวเนี้ยเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต่อสู้กันไปไกลถึงระดับไหนอะเนาะถ้าสมมติว่าโคโรนาไวรัสมันลงมาในปอดเนี่ยเราก็จะมีปราการป้องกันอีกชั้นหนึ่งซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีการดูแลตัวเองที่คุณลิซ่าเนี่ยเรียกว่าใช้กับตัวเองในขณะที่เราไม่รู้ว่าความช่วยเหลือจะมาถึงเมื่อไหร่ซึ่ง PODCAST ในวันนี้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยจุดประสงค์ของพวกเราเนี่ยเราไม่ได้จะมาแทนคำแนะนำจากแพทย์นะคะแต่เราจะให้เพื่อนๆเนี่ยมีวิธีการดูแลตัวเองในขณะที่เรายังไม่ถึงมือหมอหรือมีวิธีการดูแลตัวเองตั้งแต่ก่อนที่เราจะติดโควิดด้วยซ้ำว่าเรามีการทำ fasting เรามีการทาน plant based เรามีการตากแดดเรามีการออกกำลังกายในระดับที่ปานกลางทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ค่ะมันคือสิ่งที่ส่งเสริมสุขภาพใน PODCAST อันนี้ที่สัมภาษณ์คุณลิซ่าเนี่ยก็คืออยากให้เพื่อนๆรู้ว่าเหตุที่เราทำมาตลอดเนี่ยมันส่งผลจริงๆในวันที่เราติดโควิดก็ต้องขอบคุณคุณลิซ่ามากๆเลยที่มาแชร์ข้อมูลให้เราฟังใน PODCAST วันนี้มีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆก่อนไปไหมคะ
ก็อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่าการดูแลสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ดูแลสุขภาพของคุณตั้งแต่วันนี้เนาะ เพราะว่ามันได้เอามาใช้จริงๆในยามที่เราป่วยอะ ขอบคุณนะคะที่มีพื้นที่ตรงนี้ให้มาแชร์เล่าสู่เพื่อนๆให้ฟัง แล้วก็หวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ สำหรับใครที่ติดโควิดอยู่ก็ขอให้หายไวๆนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดโควิด มีโอกาสได้ดูแลสุขภาพของตัวเอง ดูแลสุขภาพของครอบครัว ก็ลองเอา เอ่อ เทคนิคหรือวิธีการนะคะ ที่เป็นประโยชน์กับตัวเองลองไปปรับใช้ดูนะคะ
ค่ะก็วันนี้ขอบคุณคุณลิซ่ามากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับฟังมาจนจบด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ใน PODCAST อี พี ถัดไปค่ะขอบคุณค่ะ